ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงหลักการผลิตสื่อโฆษณา แล้วก็หลักการออกแบบสื่อโฆษณานะคะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าสื่อโฆษณาเนี่ยมันก็อยู่รอบๆตัวเราเลย ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์หรือสื่อโปสเตอร์เนาะ แต่วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเกี่ยวกับพวกสื่อโปสเตอร์นะคะ หรือสื่อสิ่งพิมพ์นั่นเอง หลักการออกแบบงานโฆษณาเนี่ยเบื้องต้นเลยคือ1นะคะ การตอบสนองประโยชน์ใช้สอยหรือฟังก์ชันนั่นเอง อันนี้อาจารย์พูดอยู่แล้วนะว่าถ้าขึ้นว่างานถ้าเป็นศิลปะ กับออกแบบ มันใกล้เคียงกันเลยก็คืองานพวกงานอาร์ตนั่นเอง แต่ถ้าเป็นศิลปะเนี่ยนะคะ จะ ไม่สนใจประโยชน์ใช้สอย เนาะแต่ถ้าเป็นงานออกแบบเนี่ยจะต้องคำนึงนะคะ คำนึงถึงประโยชน์เนาะว่าเฮ้ยคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเขาอยากใช้อะไรหรือเอาไปใช้อะไร เช่น ถ้าเป็นงานหนังสือประโยชน์ใช้สอยของมันคือ อะไร เอาพับถุงแขกไหมก็ไม่ใช่เนาะต้องอ่านง่ายตัวหนังสือชัดเจนไม่มีการจัดวางเกะกะเกะกะคืออ่านตรงนู้นทีตรงนี้ทีไม่ได้เนาะก็ต้องอ่านง่ายตัวหนังสือต้องชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่วางเกะกะแต่ถ้าเป็นงานออกแบบเว็บไซต์ล่ะ ถ้าเป็นเว็บไซต์ล่ะเราต้องการอะไรจากมัน ก็คือต้องการไม่ควรโหลดช้า คนใช้งานเนี่ยต้องรอไม่นานเนาะพอเข้าใจใช่ไหมคะ ก็คือดูแบบเฮ้ยมีการอัปโหลดหรือดาวน์โหลดได้รวดเร็วอันเนี้ยก็จะพอใจยังประโยชน์คนใช้ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะหลักเบื้องต้นเกี่ยวกับการออกแบบงานโฆษณาเนี่ยนักออกแบบจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยเป็นสำคัญอันดับแรกเลยคืองานออกแบบเนี่ยเอาไปใช้ตรงไหนจัดวางตรงไหนนั่นเองนะคะ เพื่อให้มันตอบโจทย์ใช่ไหมถูกต้องปะ ต่อมานะคะ ถ้าหลักการออกแบบเบื้องต้นเนี่ยก็จะมองเรื่องของความสวยงามเป็นอันดับสองพอมีเขาเรียกอะไรมีความสัมพันธ์พอๆกับความประโยชน์ใช้สอยแหละก็ต้องมีความสวยงามด้วยพึงพอใจถูกต้องเนาะแต่ต้องน้อยกว่า เนาะ ความพึงพอใจหรือความสวยงามเนี่ยมันก็จะทำให้งานออกแบบเนี่ยเฮ้ยตอบโจทย์สะดุดตานะคะแล้วก็สวยงาม งานออกแบบที่ดีอะค่ะมันก็ต้องแบบเฮ้ยมีความสวยงามด้วยแล้วก็ตรงตามความต้องการหรือตอบโจทย์ประโยชน์ใช้สอยที่เขานำไปใช้เช่นถ้าจะทำป้ายไวนิล ใหญ่2เมตรเนี่ยตัวอักษรใช้ฟอนต์แค่36ก็คงไม่ได้ถูกต้องไหมมันก็ต้องดูความ balance ดูความสวยงามด้วยว่าถ้าคุณเนี่ยยืนอยู่ไกลประมาณ 2-3 เมตรเนี่ยจะเห็นป้ายไวนิลหรือวิลบอร์ดตัวนี้ไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่คนออกแบบจะต้องคำนึงถึงเรื่องของประโยชน์ใช้สอยและความสวยงามด้วยว่าเฮ้ยสีประมาณนี้ขนาดนี้เฮ้ยมันเห็นไหมมันชัดเจนหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ เพราะอะไร ต่อมาการสื่อความหมายสวยงามตอบโจทย์ประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ต้องสื่อความหมายไม่ใช่มองและดูขาดขาดเกินเกินไม่รู้สื่อสารอะไรอันนี้ก็จะต้องดูเรื่องของการสื่อความหมายด้วยนะคะเช่นสมมุติเราจะทำโปสเตอร์ขายข้าวมันไก่เนี่ยแต่จะเอารูปข้าวขาหมูมาลงอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรถูกต้องไหมมันก็ไม่ตอบโจทย์หรือถ้าร้านที่คุณทำให้คือเขาขายสเต็กอะค่ะสเต็กเนื้อวัววากิวเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของเขาแต่คุณเอาภาพหมูสเต็กมาใส่อย่างเงี้ยมันก็ขาดในเรื่องของการตอบโจทย์และการสื่อสารภาพหมูสเต็กสวยจังเลยฉันไม่เอาสเต็กของเธอมาวางหรอกอันนี้ก็ไม่ได้เนาะสเต็กกับสเต็กมันก็ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้อง ควรดูด้วยนะคะ ต่อมาเนาะการสื่อความหมายภาพนี้เขาสื่อความหมายอะไรคะ ให้เวลาคิดนะคะประมาณ30วินาที ก็คือง่ายๆก็คือ การดูดบุหรี่นะคะก็จะทำให้อายุสั้นลงนั่นเองนะคะก็ต้องดูเนาะว่าเห็นไหม มวลบุหรี่นะคะและอันนี้ก็เป็นช่วงปีเนาะก็จะสั้นลงเรื่อยๆ ต่อมานะคะกระบวนการผลิต งานกราฟิกในงานโฆษณาเนาะวิเคราะห์โจทย์นะคะกระบวนการผลิตคือ1วิเคราะห์โจทย์นะคะที่มีการแก้ อยากให้เราต้องการนะคะจุดนะคะเริ่มต้นของแบบการออกแบบคือปัญหานั่นเองนะคะ ปัญหาว่าต้องการทำอะไรโจทย์เนี่ยต้องมาแก้ปัญหาคือต้องการขายสินค้าหรือขายสินค้านี้ไม่ได้นะหรือสินค้ามาใหม่หรือแก้ปัญหาเรื่องโควิดกระบวนการการออกแบบเกี่ยวกับโควิดป้ายโปสเตอร์โควิดยังไม่ชัดเจนนั่นคือโจทย์นะคะของการอยากทำงานนั่นเองก็คือต้องการสื่อสารนะคะไปยังกลุ่มเป้าหมายนะคะว่าต้องการอะไรนะคะโจทย์ เนาะ งานเกี่ยวกับอะไร เป็นบริการเป็นขายสินค้าเป็นการประชาสัมพันธ์องค์กรหรือ ต้องการสื่อความหมายหรือต้องการให้ความรู้งานนี้คืออะไรถ้าไปทำโปสเตอร์ตามโรงพยาบาลก็ต้องการอะไรคะเผยแพร่ความรู้ต้องการสื่อสารข้อมูลต่างๆนะคะหรือถ้าเป็นการประชาสัมพันธ์ก็คือต้องการจะบอกว่าองค์กรของเราทำอะไรเพื่ออะไรบ้างหรือต้องการขายสินค้าหรือบริการสิ่งใดอันนั้นคือต้องคิดก่อนกำหนดเป้าหมายของงานก่อนนะคะกำหนดเป้าหมายของงานนะคะว่าต้องการทำอะไรก่อนนะคะต่อมานะคะ คุณคิดว่าอันนี้มันต้องการอะไร ขายอะไร ขายบ้านไหมหรือขายอะไรขายประกันภัยนั่นเองนะคะอัคคีภัยนั่นเองเนาะคือถ้าบ้านไฟไหม้เราก็จะต้องไม่ซีเรียสอะไรอย่างนี้นะคะต่อมางานเราเนี่ยจะไปใช้ที่ไหน ไปใช้ตามร้านหนังสือไปใช้ตาม บิลบอร์ด ไปใช้เป็นโปสเตอร์ไปใช้เป็นโบรชัวร์นะคะต้องดูด้วยนะคะอายุการใช้งานเนี่ยมัน ต้องการใช้เวลานานเท่าไหร่หรือไวนิลเนี่ยที่คุณต้องการติดขายบ้านเนี่ยคุณต้องการกี่ปีกี่เดือนคุณควรใช้ผ้าอะไรใช้ไวนิลหรือ canvas อันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องเลือก หรือจะทำโปสเตอร์ขนาด A4 ได้ไหมถ้าติดบนป้ายเนี่ยขนาด A3 หรือ A2 เนี่ยถ้าคุณทำ A4 จะเล็กไปหรือเปล่าสะดุดตาไหม จะติดที่ไหนสีควรที่ใช้สีโทนไหนเห็นชัดเจนหรือเปล่าอันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องคิดต่อนะคะกลุ่มเป้าหมายเป็นใครต่อมากลุ่มเป้าหมายเป็นใครเป็นพนักงานบริษัทไหมหรือเป็นวัยรุ่น หรือเป็นเด็กหรือเป็นผู้ปกครองแต่ละคนเขาต้องมีความชื่นชอบหรือลักษณะการอ่านหรือความสนใจเนี่ยแตกต่างกันอันนี้คือสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ต่อนะคะอันนี้กลุ่มเป้าหมายเป็นใครคะใช่วัยทำงานไหมถึงวัยทำงานจะชอบกินแต่สีมันสะดุดตากลุ่มเป็นสำหรับเด็กนั่นเองนะคะสีมันจะสดใสเนาะ ถึงต่อให้เอ้าอาจารย์แต่หนูก็ชอบกินนะกลุ่มเป้าหมายไม่ใช่หนูหรออะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะกลุ่มเป้าหมายหลักนะคะก็คือเด็กนั่นเองนะคะกลุ่มเป้าหมายเราก็คือคนที่ชื่นชอบขนมตัวนี้นะคะอาจจะกินก็ได้นะคะแต่กลุ่มเป้าหมายหลักๆเลยก็คือกลุ่มเด็กนั่นเองเพราะเด็กจะเห็นอะไรสีสันสดใสแล้วชอบหยิบก่อนนั่นเองนะคะต่อมานะคะสิ่งที่จะคิดต่อมา เอามาเป็นแนวทางจะทำงานชิ้นนี้อย่างไรนะคะวิเคราะห์พอได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วก็มาคิดวิเคราะห์นะคะรูปแบบของมันนะคะ สร้างแนวคิดหลักคือคอนเซปต์ของมันก่อนว่าคอนเซปต์ของมันของงานนี้คืออะไรต้องตอบสนองเกณฑ์ของการออกแบบก่อนนะคะ ต่อมานะศึกษา กลุ่มนะคะ case study นะคะเป็นใครนู่นนี่นั่นนะคะในการทำงานสื่อแต่ละครั้งเนี่ยพวกนักทีมการตลาดเนี่ยเขาจะมีการวิเคราะห์ตรงนั้นก่อนแล้วค่อยเอามาให้ทีมออกแบบนั่นเองนะคะต่อมาออกแบบร่างนะคะเป็นการคร่าวๆนะคะอาจจะสเก็ตด้วยมือหรือสเก็ตด้วยคอมพิวเตอร์อันนั้นแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะเพื่อไปใช้ลูกค้าดูก่อนว่าแบบร่างแต่ละแบบเนี่ยมันโอเคไหมต่อมาก็ออกแบบจริงเนาะก็ลงโปรแกรมแล้วก็ออกแบบชิ้นงานนะคะก็จะมีการบีบดูงานอีกหนึ่งรอบก่อนส่งงานจริงเนาะคอมพิวเตอร์นะคะที่จะใช้ก็จะแบ่งออกแบบเป็นนะคะคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับการออกแบบสถาปัตย์นะคะก็จะเป็นพวก Maya SketchUp ต่างๆนะคะอันนี้ก็คือการเลือกงาน เลือกอะไรเขาเรียกว่าเลือกรูปแบบงานให้ตรงกับตัวโปรแกรมที่นำไปใช้นะคะหรือจะออกแบบภาพโฆษณาต่างๆอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความ ชื่นชอบของแต่ละคนออกแบบเว็บไซต์เนี่ยอาจจะเขียนเป็นโปรแกรม HTML เลยหรือจะมีการดีไซน์ในโปรแกรม Photoshop ก่อนอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนนะคะ มาดูภาพนี้ต้องการสื่อความหมายถึงเกี่ยวกับอะไรเอ่ยอาจารย์ให้เวลาประมาณ30วินาที พอเห็นหรือยังเอ่ยอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะขายแบตเตอรี่นั่นเองนะคะเขากำลังจะสื่อความหมายว่าไม่ว่านะคะ รถเนี้จะมีอายุการใช้งานเป็น10 ปีหรือ20 ปีนะคะแต่แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยทนมากเลยเห็นไหมมีคันเดียวที่ ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้เห็นไหมถึงรถจะพังไปแล้วแต่ไฟมันยังอยู่เลยเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่เขากำลังจะสื่อความหมายนั่นเองนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ทิพย์ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้สวัสดีจ้า